สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลงจ้าพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากจ้า ก็เลี้ยงงัวคือเก่าล่ะจ้า ก็หลังจากที่ปล่อยออกจากฟาร์มแล้วเนาะค่ะ ก็เลย ไล่มาเรื่อยๆจ้า มาหยุดกินอยู่รอๆทางเข้าบ้านจ้า หม่องเคยล่ามไว้ล่ะค่ะ สิปล่อยกินจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ ถ้าในคำปันได ฮ้อนเนาะค่ะยามมื้อแลงกินหญ้าดีดีจ้าเบิ่งแหน่ ยามค่ำยามแลงกินหญ้าดีค่ะขนาดเลยจ้างัวนี่ ฮ้อนคักเนาะค่ะตะลี่โตนงัวเนาะค่ะ กินลูกกินกำลังพากันเล็มหญ้าเนาะจ้า มีนาชะบาจ้า เมษาสีหมอกจ้า สิเลี้ยง สิบยี่สิบนาทีละค่ะ อ่า ตะเวนฮ้อนฮ้อนจ้ะ ลมพัดแดดมาออกฮ้อนหนาไปเมิดพี่น้องเอ้ยออกมาซองเบิงตอนอยู่ในฟาร์มเนาะค่ะ กินลูกกิน นี่เหรอจ้า ชีวิตคนเลี้ยงวัวเนาะค่ะ มันสิไล่เขา บ้านรวดกะ ตะเว้นผลเนาะค่ะ ฮ้อนน้ำพอดีไล่ลงนี่ก็อยู่เลยกะ ก็เลยกินหญ้าก่อนนะจ๊ะจักหน่อยค่อยไล่กลับบ้านเนาะค่ะ ก็สิฮอดบ้านสิประมาณหกโมงพุ่นได้ละค่ะฮอดบ้านฮอดคอก ก็สิย่างฮอดเนาะค่ะ ไปกินหญ้าจักหน่อยก่อน บรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากจ้า ท้องไร่ท้องนายามแลงจ้าอากาศดีจ้าแต่กลางเว็นนี่ ฮ้อนจ้าฮ้อนคักขนาดเลยจ้า บรรยากาศยามแลงเลี้ยงงัวจ้า กินลูกกิน หญ้าก็พอได้กินอยู่เด้อจ้าให้นี่ก็ได้ หญ้าเขียวอยู่ค่ะนี่ คันเป็นจั่งซี้มื้อก็สิไคนะจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ให้นี่ถือว่าไคอยู่จ้าพอได้งัวได้เล็มอยู่จ้ากอาศัยให้อยู่ข้างทางนำหมู่นี่ล่ะค่ะเวลาไล่งัวกลับบ้านจ้ากับอยู่โน่นพู้นจ้า ปล่อยออกจากฟาร์มมาก็มาแวะกินเนาะค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะแต่ละมื้อก็ได้ ก็สิฮอดบ้านเด้จ้านี่ กินลูกกิน เมื่อวานบ่ได้อยู่เนาะค่ะเมื่อวานไปเอาบุญทำบุญหาปู่อยู่ขอนแก่นค่ะ ขังไว้คอกกินเฟียงเนาะค่ะ วันนี้เพิ่นก็กินหญ้าอย่างบ่เงยเลยจ้ะเบิ่งแหน่ ตาวลูกตาวเร็ว ตาวกินหญ้า เท่านี้ก่อนเนาะจ้า กสิได้เวลาไล่เข้าบ้านละจ้ากสิค่ำโพดเนาะจ้าซอฮอดบ้านเนาะจ้าไกลเติบอยู่ ตอนนี้ละจ้า